สวัสดีจ้ะหญิง ฉันขอแนะนำให้รู้จักฝรั่ง
จาก
เฮ้ย ไม่ใช่แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนไทยนะ เขาเพียงแค่แบบไปเกิดผิดประเทศ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเดินทางมาที่ประเทศไทย
เท
ที่เห็นท่าเดินเหมือนคนหมดแรงอยู่เนี่ยเพราะว่านางเดินทางมาทั้งหมด
ที
ยี่สิบ ชั่วโมงเธอทรงสิไม่มีแฮงเนาะเบิ่งทรงยกกระเป๋าพอได้กระเป๋าแล้วนางก็ถามว่าเซเว่นในสนามบินมีไหมว่านางดูจากใน
ดู จาก นางบอก
TikTok มาเขาบอกว่าควรไปเซเว่นก็ไม่รอช้าจัดให้เลยตามคำขอพานางลงไปที่ชั้นสองจ้าไปเจอเซเว่นครั้งแรก
ฉัน
อันนี้คือเซเว่นครั้งแรกในชีวิตของนาง
อัน
ทุกคนดูท่าเดินของนางนะ จากที่แบบว่าดูทรงหมดแรงเนี่ยไม่รอฉันเลยไปก่อนเลยจ้าเขาบอกว่ามีแค่ลูกเล็กเด็กแดงที่ร้องเข้าเซเว่นนี่ฝรั่งก็เป็นเหมือนกันจ้านางเข้ามาแล้วฉันก็ขอแนะนำแซนด์วิชฮอทดอกสู่ชีวิตบอกว่าเฮ้ยที่รักอันนี้มันอร่อยมากเลยนะ
ไหนใครเขา พอ ของนาง
นางก็บอกว่าโอเคอันเนี้ยฉันก็ดูใน TikTok มาแล้วเขาบอกว่าอร่อยเดี๋ยวจะซื้ออันส่วนฉันน่ะหรอที่รักนี่ฉันได้มินิค็อกเทลจ้า
ส่วนหนึ่ง
ฉันบอกเลยนะฮอทดอกไส้กรอกขนมอะไรก็ตามอ่ะที่ต่างประเทศอ่ะมันไม่อร่อยเหมือนกับของที่ในเซเว่นนะเธอ ฉันสาบานจริงๆนางเดินมาถึงมุมนี้มันคือมุมน้ำอ่ะนางก็บอกว่าโอ๊ยมันเยอะละลานตาไปหมดฉันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี
พอ
เพราะว่าอยู่ร้านไทยที่โน่นนะเธอมันมีแค่นิดเดียว ทุกคนดูพอฉันได้ของแล้วส่วนนางนะก็ยังโน่นค่ะ